เอาละครับก็สวัสดีทุกคนนะครับวันนี้ก็อยู่กับเกม Anime Defender ข้างหลังของผมนี่ไม่ใช่อะไรนะครับนี่คืออัปเดตครั้งที่ 5 แล้วนะทุกคนเดี๋ยวเพื่อไม่เสียเวลานะครับคลิปนี้เนี่ยเรามาดูดีกว่าว่าอัปเดต5เนี่ยมีอะไรเข้ามาบ้างนะครับไปเดี๋ยวเราลองไปโลก 2 กันเลยดีกว่านะครับทุกคนไป let's go กดเข้ามาตรงนี้ใช่ไหมอ่ะกดเอ้ยนี่ไงทุกคนคือเราต้องเอา unit ไป 3 ตัวใช่ไหมคือผมจะเอาตัวอะไรไปดีฮะทุกคนครับหลักๆคือจริงๆผมอยากเอาโกโจไปมากเลยนะเอาจริง ผมจะเอาตัวอะไรไปดี ตัวแรกที่ผมจะเอาไปผมว่าผมเอาอีกลิสไปดีกว่านะครับมา โอเคนี่คือตัวหลักของเรานะครับตัว damage หลักนะฮะต่อไปนะครับผมจะเอาเป็นตัว ตัวอะไรดี อ่ะนี่ละกัน นะฮะนัตสึนะครับมานัตสึ ต่อไปผมจะเอาเป็นตัวเงินไปนะครับผมจะเอาโบจิไปนะครับมาโอเคผมจะเอา3ตัวนี้ไปนะครับมา อ๋อเราสามารถจอยเพื่อนได้ด้วยโอเคผมขอจอยเพื่อนเลยแล้วกัน โหโคตรเฟี้ยวเฮ้ยอะไรเนี่ยเชื่อมต่อเพื่อนำพวกมันกลับสู่โลกใน Athenic Battle Pass เฮ้ย ขอดูดิโอ้โห เดี๋ยวนะ เอามันของยังอยู่นี่ แต่อ๋อนี่ไง คือหน่วยเรายังอยู่เหมือนเดิมนะครับ แต่ item เหมือนเราเอาเข้ามาในนี้ได้นะเฮ้ยผมขอลองเปิดก่อนดิผมเปิดได้ไหม นะขอลองเฉย เดี๋ยวนะ ปึ๊บ ได้ไหม เฮ้ย อ๋อคือเปิดไม่ได้เหรอหรือยังไงอ๋อทุกคนเหมือนประตูจากโลกหนึ่งมันจะเปิดไม่ได้ด้วยใช่ไหม แล้วนี่คืออะไรเนี่ย อันนี้คือประตูออกใช่ไหม ผมออกได้ไหมอยากลอง อ๋อทุกคนครับคือเขามีคำเตือนนะคือถ้าผมเนี่ยออกไปจากอาณาจักรนี้นะครับทุกคนครับผมจะไม่สามารถเอา unit จากอาณาจักรโลก2เนี่ยไปที่โลก1ได้โอเคเข้าใจแล้วคือเราสามารถออกได้นะครับแต่เราจะไม่สามารถเอาของที่อยู่ในโลกเนี่ยกลับไปได้นั่นเองนะครับมันต้องมีวิธีการเอาออกแหละนะโอเคเรามาดูฝั่งขวานะครับเป็นBattle Pass นั่นเองโอ้ Solar Token เฮ้ยอะไรมันคืออะไรเนี่ย เฮ้ย ของเต็มเลย Aqua Token อ๋อมันคือโทเค็นแสงนั่นเองนะครับโทเค็นแสงโทเค็นไฟเนี่ยตัว Trader ตัวนี้ผมไม่แน่ใจว่า มันคืออะไร นะครับไอตัวระดับ rare ตัวเนี้ยนะ โอ้โหมีระดับ epic ด้วยนะครับ Solar Portal เหรอมันคือค้อนอะไรกัน Jumper เอ้ยมันคืออะไรเนี่ยคือของแต่ละอย่างคือแบบ <laughs> มันคืออะไรกันเนี่ยทุกคน Portal โอ้โหประตูโอ้มีระดับ mythic เฮ้ยมันเป็นประตูหรือเปล่าวะทุกคน ผมว่าน่าจะเป็นประตูไหม ฮะ มันเป็นประตูหรือเปล่า นะครับ เฮ้ย ไม่ใช่ดิ ใช่ไหม Limited Breaker มันคืออะไรเนี่ย อู้ โคตรเฟี้ยว โอเค Battle Pass ก็มีประมาณนี้นะครับ คือของบางอย่างผมก็ไม่รู้เนี่ยว่ามันใช้ยังไงนะฮะ เดี๋ยวเราต้องไปลองดูกัน อ่ะ ดูตัวละคร โอ้โห คือเหมือนแบบ เหมือนเริ่มต้นใหม่หมดเลยนะครับ 1 2 โอเค ตัว Secret นะครับ มีอยู่ประมาณ 3 ตัวนะ 1 2 3 นะครับ มี 3 ตัวรวมกับใช้นี่นะครับ ทั้งหมดเป็น 3 ตัวนะ อ่ะฮะ อันนี้คืออะไร Battle Pass อันนี้ผมดูไปแล้ว นี่ไง ที่ผมสงสัยมันคืออะไรเนี่ย มันคืออะไร Artenic Theater เหรอ unit ที่เชื่อมสามารถเดินทางผ่านอาณาจักรได้อย่างถาวร อ๋อ คือผมรู้แล้วนะครับทุกคน นี่แหละฮะทุกคนครับ ก็คือเป็นตัวที่แบบว่าสามารถเอา unit กลับไปที่โลกหนึ่งได้นะฮะ อันนี้คือคลิกเพื่อเลือก unit นะฮะ อ่ะ ตอนนี้ผมยังไม่มี unit ในโลก2นะครับทุกคน คือถ้าผมมี unit ในโลก2เนี่ย มันจะขึ้นเป็นหน้าตัวละครให้เรานะครับ ส่วนของที่จะใช้อ่ะ ผมคิดว่าน่าจะเป็นของที่เป็น Battle Pass ก็คืออันนี้หรือเปล่า นะ ผมไม่แน่ใจเหมือนกันว่า มันจะใช้ อ๋อผมโอเค ผมรู้ละ ผมเข้าใจแล้วนะครับ โอเค ระบบการเคลื่อนย้ายของนะครับ ไปที่โลกหนึ่ง ทุกคนเห็นไหมว่าเชือกตัวนี้มันเป็นเชือกระดับ rare เห็นไหมระดับ rare ระดับ rare เห็นไหมอ่ะ ระดับ epic อ่ะ ระดับ legend 2 4 เห็นไหม ต่อไปคือระดับ mythic นะครับ อ่ะ เห็นไหมนี่คือระดับ mythic นะครับ ส่วนนี้คือระดับ secret นั่นเอง นะ พอคุณได้ของไอ้พวกเชือกตัวนี้มานะที่ผมบอกไปเนี่ย คุณก็มาตรงนี้นะครับ แล้วคุณก็กด unit ที่คุณต้องการที่จะเอาไปนะ สมมติว่าคุณเอาระดับ rare ไปเนี่ย คุณก็จะเสียไอ้เจ้าตัวนี้ ไป 1 ชิ้นนะ ที่ผมเดานะ ถ้าคุณเอาเป็นตัวระดับepic ไปเนี่ย คุณก็จะเสียไอ้เจ้าตัวนี้ไป เห็นไหม อ่ะ เห็นไหม ถ้าคุณเอาระดับ legend ก็จะเสียเชือกตัวนี้ไป ถ้าคุณเอาระดับ mythic คุณก็จะเสียเชือกระดับ mythic ไป 1 เชือก ถ้าคุณเอาระดับ secret ไป คุณจะเสียเชือกระดับ secret ตรงนี้ไปนะ โอเค ประมาณนี้ ส่วน limit ตรงนี้เบรกเกอร์ตรงนี้ผมไม่แน่ใจว่ามันคืออะไรนะ โอเค เดี๋ยวค่อยๆไขไปทีละนิดทีละนิดแล้วกันนะฮะ หรือว่าไอ้เจ้าตัวสุดท้ายตัวนี้ มันสามารถ trade ได้ โอเค ผมยังไม่พูดดีกว่า ผมก็ไม่มั่นใจเหมือนกันนะฮะ โอเค มา เดี๋ยวเรามาดูอีกว่ามีอะไรอีกนะ ตัวนี้นะครับจะเป็น play นะ จะเป็นเรื่องของ story ใช่ไหมอ่ะ เดี๋ยวผมขอดูก่อน อ๋อ คุณต้องมี1 unit โอเค ผมขอใส่ unit ก่อนละกัน อีกลิตนะครับ แล้วก็โบจิ อ่ะ เดี๋ยวโบจิไว้หลังแล้วกัน นัตสึ โบจินะครับ อ่ะ ลองเข้าไปดู ปุ๊บ เห็นไหม นี่ไง อ๋อ โอเค โอเคโอเคโอเคคือทุกครั้งที่เราเล่นเนี่ยเราจะได้เป็น solar token มานะครับเป็นโทเค็นแสงนั่นเองนะครับผมมั่นใจว่าถ้าเราไปด่านนี้ก็จะเป็นโทเค็นไฟโทเค็นอะไรอย่างเงี้ยเฮ้ย Infinity Challenge ก็มีเว้ย โอ้ผมบอกเลยว่า Infinity Challenge เนี่ยผมบอกเลยว่าค่อนข้างสนุกและมันแน่ๆเลยฮะคือด้วยความที่เขามีคำว่า Infinity ก็คือเป็นโหมดไม่สิ้นสุดนะฮะมี Challenge เข้ามาอีกผมบอกเลยว่าปวดหัวแน่ๆนะครับคุณอาจจะไปเจอกับการที่แบบบอสออกมาเยอะมากๆคุณอาจจะวาง unit ได้แค่ตัวเดียวอะไรประมาณนี้นะโอ้โอเค เดี๋ยวเราต้องลองไปเล่นดูนะฮะอ่ะตรงนี้คือ Summon Unit ใช่ไหมผมขอไปดูก่อนแล้วกัน ปึ๊บ นี่ไงมี3ตู้นะครับตู้แรกคือตู้ไฟนะฮะอ่ะ เฮ้ย เฟี้ยว เฟี้ยวจัด เฮ้ยคือนายเป็นตัวอะไรกันเนี่ย <laughs> โอเค ตู้ที่2ฮะตู้น้ำฮะ ตู้น้ำประมาณนี้นะครับ ก็มี mythic มี legendary นะครับครบเลย นะตู้4ครับตู้แสงนะฮะ อ่ะนี่คือแสงนะครับ Shadow คือผมไม่รู้จักสักตัวเลย นะฮะ ถ้าคุณมี VP หรือ Game Pass นะครับมันจะลดด้วยนะลด 20% นะครับ อ่ะเห็นไหม โอเค เดี๋ยวผมค่อยมาสุ่มแล้วกันเดี๋ยวจะมาแจกโค้ดด้วยนะงานหัตถกรรมคืออะไรเนี่ยคือถ้าคุณใช้ Luna Portal 1 อันระดับ Mythic ก็คือผมเหมือนผมจะมีอยู่ไหม เหมือนผมจะมีอยู่ไหมเอาไม่มีแต่ผมมีตัวอื่นแน่นอน ผมน่าจะมีประตูของตัวอื่นอยู่ นะ อันนี้คือของมังกรใช่ไหม คือถ้าเราใช้ประตูมังกรระดับ Mythic อันนี้นะครับแล้วก็ใช้เป็นค้อนตัวนี้นะครับน่าจะเป็นค้อนอันนี้ไหม นี่นะเราจะสามารถ craft ประตูได้1อันนะครับ ประตูอันนี้นะครับมันจะต่างจากอันนี้นะที่ผมดูมาประตูตัวนี้ทุกคนมันจะรู้สึกว่ามันจะ play safe นะก็คือเราจะใช้ได้2รอบนะครับทุกคนนะก็คือเป็นการกันเราหลุดอะไรอย่างนี้สมมติว่าตาแรกเราหลุดอะตาที่2เราก็ยังใช้ได้นะทุกคนอันนี้ที่ผมรู้มานะน้องๆถ้ารู้ก็อย่าลืมคอมเมนต์บอกพี่ด้วยนะให้เป็นความรู้ด้วยนะครับคนที่เข้ามาดูเนาะวิวัฒนาการอันนี้ก็น่าจะเป็นทั่วไปนะซึ่งเรายังไม่มีตัวนะ ลักษณะอ๋ออันนี้ยังใช้ reroll เหมือนเดิมโอเค ยังเป็นระบบของ reroll เหมือนเดิมนะครับ อ่ะอันนี้ก็เหมือนเดิมนะเหมือนเดิมเลยเหมือนเดิมเลย ใช้เป็น อะไรเหมือนเดิมนะวิญญาณก็มีโอ้สปิริตยังใช้ได้เหมือนเดิมนะฮะ โอเครู้เรื่องมาเดี๋ยวเรามาใส่โค้ดกันเลยดีกว่านะครับโอเคเราได้โทเค็นมาแล้วผมลองเปิดเฮ้ยเดี๋ยวผมมีบูทนี่ ผมมีน้ำยาใช้น้ำยาก่อนนะครับ โอเคใช้ละมา โทเค็นไฟกดไปเลย10ครั้งนะครับฟึบ โอ้ยผมขายอัตโนมัติด้วยเฮ้ย <laughs> ผมไปกดขายอัตโนมัติด้วยเอาเดี๋ยวเอาออกก่อน โอเค อ่ะใช้ไป Legendary ไม่มาเลยฮะ อ๋อเป็นระดับ Limited ด้วยครับทุกคนอันนี้น่าจะ trade ได้เยี่ยมเลย Epic มาฮะโอเคหมดละ ต่อไปเป็นธาตุน้ำนะครับทุกคนมา อุ้ย เอ้า กดไม่ได้ของเต็มเหรอเอ้าเขาไม่ของมันเต็มเร็วจังอะเฮ้ยเดี๋ยวเอ้ากระเป๋ามันรวมกับกระเป๋าเก่าเหรอวะเนี่ยคือเต็มเร็วมากเลยอะเอ้า โอ้ต้องขายทิ้งสินะผมต้องไปขายของที่โลกหลักก่อนหรือเปล่าโอ้โหเต็มอีกแล้ว <laughs> โอเคผมเจอปัญหาแล้วนะครับ ต่อให้คุณจะมาโลก2นะครับถ้าตัวในโลก1คุณเยอะเนี่ยเหมือนคุณต้องเคลียร์ก่อนนะครับหรือว่าอาจจะซื้อ game pass ก็ได้นะ โอ้ โอเคเลย รู้เรื่องเลย ต้องขายก่อนอะ เกลือดีๆนี่เอง เออ เฮ้ยได้เงางามมา อู้ได้เงางามอีกแล้วฮะเฮ้ยเงางามมันออกดีมากเลยอะ ฟ้าบ คือ challenge นะครับทุกคนครับ challenge เนี่ยก็จะได้พวก solar token หรือว่าจะเป็น aqua token แล้วก็ไฟโทเค็นตรงนี้นะฮะ challenge ที่คุณจะเจอเนี่ยข้างในโหมด challenge นะครับหนึ่งเลยคุณจะเจอแบบว่าเจอแต่พวกบอสอะไรอย่างนี้นะครับหรือแบบว่าคุณไม่สามารถใช้ buff Almighty ได้หรือแบบว่าคุณต้องวาง unit เพียงแค่ตัวเดียวอะไรอย่างนี้นะคือบอกเลยว่าสุดจริงๆนะครับ เดี๋ยวเราลองไปลงสักตาดูไหม สักตาไหม ลองลงสักตาไหม อ๋อผมต้องปลดล็อกก่อนอ๋อผมเล่นยังไม่ได้นะครับต้องปลดล็อกก่อนนะผมต้องไปเล่น story ก่อนใช่ไหม โอเคเลยไป โอ้แต่พวกมอนค่อนข้างโหดอยู่นะพวกบินได้อะเลือดเป็นแสนเลยฮะทุกคนแต่ผมแนะนำนะให้เอาตัวโหดๆมาสักตัวหนึ่งอะให้มันแบบตีไฮบริดตีแอร์ได้ครับทุกคน ไม่งั้นเล่นยากนะครับถ้าทุกคนแบบว่าไม่ได้เอาตัวแบบว่าตึงๆมาสักตัวหนึ่งอะ เล่นยากอยู่นะเอาจริง นะครับ คือมันจะเหนื่อยอะถ้าแบบว่าไม่เอาตัวโหดมานะทุกคน เนี่ยเอาตัวโหดๆมาหน่อยนะครับ ผมวางโบจิดีกว่า จะได้ buff เรื่องความแรงนะครับ วางโบจิละ นี่เป็นไง <laughs> เดินถอยหลังไปดิ นี่เดินถอยหลังไปดีเป็นไงอ่ะ เดินถอยหลังไปดี <laughs> มึนงงมึนงง เอาเรื่องเอาเรื่อง เอาจริงนี่ขนาด story 1นะฮะ story 1นะ เป็นระดับ hard ยังตึงขนาดนี้อ่ะ แม่งเอาเรื่องว่ะ ผมลืมบอกทุกคนอย่างหนึ่งนะครับทุกคนก่อนที่คุณจะมาโลก2นะคุณต้องเลเวล30ก่อนนะครับ นะลืมพูดเลยต้องขอโทษจริงๆ โอเคทุกคนครับอัปเดตครั้งนี้ก็น่าจะมีประมาณนี้นะครับเดี๋ยวมีอะไรอัปเดตมาเพิ่มเติมเดี๋ยวผมก็จะมาทำคลิปบอกทุกคนนะครับทุกคนครับโอเคคลิปนี้ก็เจอกันคลิปหน้าฮะ